สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องหลักการฟังและการดูนะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ก็คือ ให้นักเรียนอธิบายหลักการฟังและการดูได้ จับใจความสำคัญของเรื่องที่ฟังและดูได้ เอาละค่ะ มาดูก่อนนะคะ ซึ่งหลักการฟังและการดูนั้น เราจะต้องใช้วิจารณญาณในการฟังและดู หมายถึงการรับสารให้เข้าใจตลอดตลอดเรื่อง แล้วใช้ปัญญาคิดไตร่ตรอง โดยอาศัยความรู้ความคิดเหตุผลและประสบการณ์เดิม แล้วสามารถนำสาระต่างๆไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม โดยมีขั้นตอนดังนี้นะคะ หนึ่ง ฟังและดูให้เข้าใจตลอดเรื่อง สอง วิเคราะห์เรื่องที่เราดูว่าเป็นเรื่องอย่างไร ตัวละครเป็นอย่างไร สาม พิจารณาเรื่องว่ามีข้อเท็จจริง มีความคิดเห็น มีเหตุผลที่น่าเชื่อถือหรือไม่ สี่ เรื่องที่เราดูนั้นดีหรือไม่ดี สามารถนำส่วนไหนไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่เราได้ ห้า เรานำคุณค่าของเรื่องเนี่ยที่ฟังและดูไปใช้ให้เหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคล ซึ่งวันนี้ครูก็มีนิทานนะคะนักเรียน นิทานนะคะมาให้นักเรียนดู ชื่อเรื่องเจ้าชายแตงโมค่ะ
ณ เมืองอโรคยา ซึ่งอุดมไปด้วยผลไม้นานาชนิด ยังมีเจ้าชายองค์หนึ่ง โปรดปรานรสชาติของแตงโมเป็นอันมาก ที่หลังปราสาทมีแตงโมอยู่ต้นหนึ่ง แตงโมต้นนี้จะออกลูกทุกวัน วันละหนึ่งลูกเท่านั้น และทุกๆเช้า พ่อครัวจะเป็นคนเก็บแตงโมไปถวายเจ้าชายเป็นประจำ และเจ้าชายองค์นี้ก็ไม่เคยแบ่งแตงโมให้ใครเลย เพราะโปรดมากนั่นเอง เช้าวันหนึ่ง เจ้าชายเสด็จไปกับแตงโมด้วยพระองค์เอง เมื่อเสด็จไปถึงก็ทรงพบว่าแตงโมหายไปเสียแล้ว เจ้าชายกริ้วมาก ประกาศจะลงโทษผู้ที่ขโมยแตงโมไป ทันใดนั้นก็มีหนูตัวเล็กๆวิ่งมาขวางหน้าเจ้าชาย โปรดให้อภัยกระหม่อมด้วยเถิด กระหม่อมเป็นผู้ขโมยแตงโมของพระองค์เอง ฮ่า เจ้าเป็นหนูตัวเล็กๆ แต่ใจเด็ดราวกับช้างสาร เราอยากรู้เหลือเกินว่าทำไมเจ้าจึงกล้ามาขโมยแตงโมของเรา แม่ของกระหม่อมป่วย แล้วใครๆเขาก็พูดกันว่า ถ้าได้กินแตงโมของพระองค์ อาการป่วยจะหายเป็นปลิดทิ้ง แล้วแม่ของเจ้าหายหรือยังล่ะ ตอนนี้แม่ของกระหม่อมหายป่วยแล้วพะยะค่ะ อืม เพื่อเห็นแก่ความกตัญญูของเจ้า เราจะเว้นโทษแก่เจ้า เป็นพระกรุณาธิคุณพะยะค่ะ วันรุ่งขึ้น พ่อครัวนำแตงโมสองลูกมาถวายเจ้าชาย ทำไมวันนี้มีแตงโมสองลูกล่ะ พอไปถึงต้นกระหม่อมก็เห็นแตงโมมีสองลูกแล้วพะยะค่ะ เอ๊ะ น่าแปลกนะ พรุ่งนี้เราจะไปเก็บแตงโมเอง เช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าชายก็เสด็จไปที่สวนแต่เช้า เอ๊ะ อะไรกัน ทำไมมีแตงโมลูกเดียวล่ะ หรือว่าเมื่อวานเจ้าโกหกเรา กระหม่อมไม่บังอาจพะยะค่ะ แล้วเจ้าชายก็สั่งทหารออกตามจับผู้ขโมยแตงโม ทันใดนั้น นกตัวหนึ่งก็บินมาเกาะกิ่งไม้ตรงหน้าพระพักตร์เจ้าชาย โปรดให้อภัยกระหม่อมด้วยเถิด กระหม่อมเป็นผู้ขโมยแตงโมของพระองค์เอง ฮ่า เจ้าเป็นเพียงนกตัวเล็กๆ แต่ใจเด็ดเท่าพญาอินทรีเชียวนะ เราอยากรู้เหลือเกินว่าทำไมเจ้าจึงกล้ามาขโมยแตงโมของเรา กระหม่อมมีลูกน้อยสามตัว ทุกๆวันจะร้องด้วยความหิวโหย ใครๆก็บอกว่าถ้าใครได้กินแตงโมของพระองค์เพียงคำเดียว ก็เหมือนอิ่มไปได้ถึงสิบวัน แล้วลูกของเจ้าได้กินหรือยังล่ะ ตอนนี้ลูกของกระหม่อมหลับไปแล้วพะยะค่ะ อืม เพื่อเห็นแก่ความรักที่เจ้ามีต่อบุตร เราจะเว้นโทษให้แก่เจ้า เป็นพระมหากรุณาธิคุณพะยะค่ะ เย็นวันนั้น เจ้าชายทรงคิดถึงเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมา ทุกครั้งที่มีผู้อื่นได้กินแตงโมของพระองค์ไป ในวันรุ่งขึ้น แตงโมมักจะเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งลูกเสมอ อืม เราน่าจะแบ่งแตงโมให้ผู้อื่นบ้างนะ เราไม่ควรบริโภคของอร่อยอยู่แต่เพียงผู้เดียว เจ้าชายทรงปรารภกับตัวเอง แล้วจึงมีรับสั่งกับพ่อครัวนำแตงโมไปแบ่งให้ชาวเมือง ในวันรุ่งขึ้นและวันต่อๆไป จากนั้นแตงโมก็ออกลูกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นับเป็นสิบ เป็นร้อย เป็นหมื่น เป็นแสน ตั้งแต่นั้น ชาวเมืองจึงขนานนามพระองค์ว่าเจ้าชายแตงโม
เอาละค่ะนักเรียน เมื่อดูคลิปจบแล้วนักเรียนก็อย่าลืมไปตอบคำถามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็จบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ